เอาไปลงไปลองไปข้างล่างก่อน เอาไปต้นใส่ น่าจะได้มีทั้งหมดสองสี่หกแปดสิบสองสิบหกมีทั้งหมดสิบหกต้นน่าจะไม่ครบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดต้น นะคะ มีทั้งหมดสิบหกต้น แต่ว่ากระถางเรามีแค่ เจ็ดแปดใบเองนะคะ อันนี้เป็น before อันนี้ที่ลงไปบ้างแล้วนะคะ
ไม่จริงๆแล้วอันนี้อันนี้กว่าอันนี้กว่าไม่ใช่ทางทางไม่ใช่ทางโต น้องก็บอกเก็บหามาก โอ๊ย อันนี้เป็น นี่ กุ๊กจุกเลย ไม่ต้อง นี่ค่ะไม่ต้อง อันนี้กว่า อันนี้เป็นต้นทองค่ะใส่ใส่ตัวค่ะ นี่ ปลูกให้ของเขาไม่ได้ใส่ไปไหน อืมต้องทำอะไรดีต้องสูงไป โอ้ยค่ะอาจารย์อาจารย์ อีกอันสุดท้ายเอาไหนดีเอาอันนี้อ่ะต้องหักว่าไม่ใส่ไม่ใส่ใส่ไปค่ะก็เลย เป็นไงหรอใส่ดีนะ อาจจะไม่ไม่หาสิ่งเราได้ไม่ใส่นะ ใส่ใส่อยู่ ได้ ไว้ไว้ไว้ ก็นะคะอันนี้ก็เป็นต้นที่เดียวที่
นะ
อ่าอันนี้ค่ะเลยลูก นี่แน่ๆเจ็บ
เป็นที่ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะ หนามคมมากเลยเจ็บอะแทงมือเหลือประมาณสี่หก หกต้นเจ็ดต้นนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหากระถางมาใส่ใหม่ เอ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาให้ดูใหม่นะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนวันนี้เดี๋ยวไปทำความสะอาดน้องๆก่อนนะคะ บ๊ายบาย อ่าลูกสาวนะคะ ลูกสาวหลายต้นเลย นะ กลัวจะไม่มีภาระกลัวจะว่าง